สวัสดีเจ้า วันนี้ อันนี้เห็ด เปิ้นฮ้องเห็ดอะหยัง ใจ้เห็ดขี้มิ้นว่ะ สมศรีก็บ่ฮู้จักเนาะ สมศรีซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต สมศรีจะมานึ่งกับน้ำพริก น้ำพริกห่า หรือว่าน้ำพริกข่าบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็เอาไปนึ่งเจ้า ล้างแล้วเรียบร้อย เต้าอี้ เต้าแดนนี่ 150 สวัสดีเจ้า <laughs> กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว วันนี้ก็คือ เห็ดนึ่งกับน้ำพริก น้ำพริกผักนึ่ง <coughs> ฮัลโหลหมู หาแม่เลยมา อันนี้ลงมา ให้หมูก่อน อันนี้ลงมา Come here Come to มาเร็ว Come here เร็ว มานี่ อ่ะ มาก็ต๋ามใจ๋ ต๋ามใจ๋เต๊อะหมู <laughs> มากิ๋นข้าวเจ้า อาหารเช้าของเรานะคะ น้ำพริกเห็ด เปิ้นฮ้องเห็ดอะหยังหัว แจ้งรุ่งแล้ว แดดออกฮ้อน คุณสามียังบ่ตื่นจ้ะ หมูได้ยินเสียงแคบหมูจ้ะ นึ่งเอาให้ได้ เหมาะเจ้า เขาก็หมั่นเก็บได้บ่ จี่น้อยๆ เห็ดมันก่ำลังออก บนดอยปู้น สวีเดนคิดว่า เดนมาร์กบ่ค่อยมีเห็ดอันน่ะ มันมาไก๋ ฝรั่งก็กิ๋นนะเนี่ย ฝรั่งเอาไปผัดใส่เนย แก๋งใส่ถั่วหัวเนาะ ใผฮู้จักถั่วหัวพ่อง <laughs> โบราณ ถั่วสีม่วง ไปเป๋นฝักยาวๆ ถั่วยาว ถั่วม่วง ถั่วหัว คนเฒ่าฮ้องอะ แล้วทำไม <laughs> แม่กิ๋นข้าวทีไรมาทุกทีเลยหมู You want to eat เหรอ You hungry เหรอ เดี๋ยวเราไปกิ๋นข้าวแล้วก่อน โอเคไหม โอเค 8 โมง 9 โมงละ คุณสามีเปิ้นลุกขวาย เปิ้นหลับดึก ตี 3 ตี 4 อะ เปิ้นหลับอะ สมศรี 3 ทุ่มก็หลับอะ เหมาะเจ้า มันเมินได้กิ๋นเตี้ย ลำอยู่ อากาศมันฮ้อนข้างนอกอะ หมูจะเอาหยัง มีคนถามว่า แคบหมูนี่มันลำกา ลำเจ้า มียี่ห้อเดียวน่ะลำอะ ยี่ห้ออื่นลำ เนี่ย เผื่อคนตี้อยู่เดนมาร์กอยากจะซื้อเนาะ ยี่ห้อนี้นะคะ ฝรั่งทำเองค่ะ มันเป๋นแคบหมูอย่างบ้านเฮา สมัยคนเฒ่า สมัยเหมือนเปิ้นเยียะนะ บ้านเฮาบัดนี้เปิ้นก็ บ่ มีมันตังใน เหมาะ มานี่ มาทางนี้ มาทางนี้ นี่มา มาจะกิ๋นตวย เห็นหรือเปล่า หมู หมูอยากกิ๋นแล้วลูก นอนก่อน Thank you พ่อหมอ นั่งดีๆ อะ <laughs> Thank you ยกแข้งยังขึ้นละมึงอะ อ้วนเหลือเกิน แม่กิ๋นได้ หมูกิ๋นนั่น เลี้ยงหมาสองตั๋ว แหมตั๋วเหมือนป้อ ตั๋วดำนั่นเหมือนป้อ กิ๋นอิ่มแล้วมันจะกวน ป้อมันกิ๋นเวลาไหน อีหมูเหมือนสมศรีเลย กิ๋นทุกอย่างขวางหน้า <laughs> หื้อหมาตั๋วนั้นเหมือนป้อ หลับก็หลับเหมือนป้อละ หลับแต๊เนาะ เซาะกิ๋นมันแม่เลยมันเจ้ามา อยากกิ๋นกับข้าว อ้วนทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> นะ ฮะ ฮัลโหล เนื้อฟอยหมู แม่เอากล้องเหรอ ตอนข้าวอิ่มละ ได้มา Thank you พ่อหมอกัน Thank you. Thank you ดีๆ สิลูก Good boy. อ่ะ ทำไมไม่กิน ไปแล้วเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ สมศรีจิ้มเด้อ ขอบคุณเจ้า